วันนี้มาจัดรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ด้านหน้าได้เป็นสีดำตัดกันออกมาไฟหน้าได้เป็นฮาโลเจน พร้อมไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อย ล้อแม็กสวยๆเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนไปดูข้างในขออุบไว้ก่อน ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ ห้าหมื่น เท่านั้น อยากจะเห็นรถคันนี้ข้างในสวยเดิมขนาดไหนติดตามชมให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะพี่พี่ เอฟ ซี ประจำเพชรยนต์ทุกท่านเลยนะ วันนี้กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กเช่นเคยเลยค่ะ ที่นี่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้แปลกตาสักนิดนึงนะ เราอยู่กันที่โกดังสาม เป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่นั่นเอง และที่แน่นอนนะคะ หนูเล็กมีรถเข้าใหม่มาแนะนำให้พี่ๆชมกันนะคะ ก่อนรับชมคลิปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ให้น้องหนูเล็กคนสวยด้วยนะ มาสำหรับวันนี้ตัวรถจะแนะนำกันนะ อย่างที่เกริ่นเลยนะ เป็นรถครอบครัวสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวนิดนึง เพราะอะไรนะคะ เพราะคันนี้ผ่อนเบาๆอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Mobilio ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์คันนี้เพียง ห้าหมื่น โลค่ะพี่ๆขา เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ประหยัดน้ำมันสุดๆ ที่สำคัญได้ เจ็ด ที่นั่งไปด้วยนะ คันนี้นะคะได้สีบรอนซ์เงินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยดีกว่านะสำหรับตัวรถคันนี้ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน เป็นไฟหลอดไส้ ซึ่งลักษณะโคมไฟดูดิ ไม่มีรอยแตกร้าวสภาพใสวิ้งมากๆนะคะ ด้านหน้าเป็นสีดำตัดกันกับสีบรอนซ์เงินลงตัวนะคะ มีไฟตัดหมอกให้พร้อมขอบไฟตัดหมอกมีโครเมียมมาให้แบบนี้ทั้งอันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของตัวล้อแม็กนะ ล้อแม็กคันนี้นะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยเป็นสี two-tone นะ มารับกันกับยางนะคะ เป็นยาง แปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ เป็นยางขอบ สิบห้า นั่นเอง สัปดาห์ยางสัปดาห์ที่ สามสิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม ยางใหม่มากค่ะเนี่ยดอกยางยังลึกมากเลย ใช้งานได้อีกยาวๆ ช่วงล่างซุ้มล้อไม่มีสนิมนะคะ ลูกค้ารับประกันตัวรถเลยรถเราไม่ใช่รถจมน้ำดัดแปลงตัวเครื่องกับสีกอไม้มาอย่างแน่นอน เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดไม่มีรอยบุบรักยิ้มนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวติดมาข้างกระจกแบบนี้ ด้านใต้สีดำค่ะเป็นสีทูโทน มือเปิดคันนี้ค่ะได้โครเมียมมาแล้วทั้งอันนะคะดูภายในนิดหนึ่งนะ รายละเอียดโครงสร้างภายในคันนี้คุมโทนสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวหัวน็อตนะคะ หัวน็อตตัวรถคันนี้ไม่มีรอยหมุนรอยขยับจุด คิว ซี บางตำแหน่งเห็นชัดเจน สีไม่มีโป๊ะไม่มีเปื้อนนะคะ บอกเลยสีเดิมเนียนบางมากๆนะ หรือจะเป็นในเรื่องของหัวน็อตฝั่งเสา บี นะคะ ไม่มีรอยหมุนรอยขยับรอยขันไขเลย สภาพแผ่นพงแผ่นเพจคือสวยเดิมทุกอนูรูขุมขนไปเลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้นะ เราจะเปิดให้ลูกค้าดูทุกบานนะคะ เปรียบเสมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยนะ หัวน็อตฝั่งซ้ายฝั่งผู้โดยสารนะคะ รอยหมุนขันไขไม่มีแน่นอนสภาพรถสวยเดิมมาแบบนี้เลย Mobilio ปี สอ องพันสิบเก้า คันนี้นะคะ นี่หัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีรอยหมุนเช่นกันค่ะ ถ้ารถมีการเอาไปทำสีต้องมีการหมุนขันไขของตัวน็อตมานะคะ ด้านข้างมีสเกิร์ตติดมาให้ด้านข้างแบบนี้ด้วยนะคะ มาในเรื่องของด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายสภาพสวยเดิม ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวเนี่ย Mobilio นะคะ ตรงปกตรงรุ่นของเขา คันนี้มันเป็นตัว อาร์ เอส จะได้เป็นในเรื่องของชุดแต่งมา สเกิร์ตด้านล่างมีมาให้พร้อมเรียบร้อยเลย มาพร้อมกับตัวกระจกไล่ฝ้าติดตั้งมาแล้ว และสปอยเลอร์นะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ เสารับสัญญาณเป็นแบบแท่งนะคะ แบบนี้เลย เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะคะ ตัว อาร์ เอส นะคะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูค่ะ คันนี้ได้เจ็ดที่นั่งนะพี่ๆค่ะ เจ็ดที่นั่งนะคะ ดูรายละเอียดของโครงสร้างก่อนเลยนะ นี่ จุดเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันให้เห็นชัดๆ กลมๆ เต็มๆ แบบนี้เลย ตัวโคมไฟนะคะ ชุดโคมไฟเดิมค่ะ นี่สภาพรถสวยดาสวยงามไม่เยินนะคะ ไม่เคยโดนถูกชนจากด้านท้ายมาอย่างแน่นอนนะ ดูสภาพโคมไฟเดิมๆ สวยๆ นะคะ สีเดิมเนียนบางมากๆค่ะ คันนี้หัวนงหัวน็อตต่างๆ หรือแม้กระทั่งฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายฝาท้ายเดิมนะนี่ นี่ มาดูฝั่งนี้เลยนะ หัวน็อตจุดเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆ แบบนี้เลย สภาพดีมากค่ะ คันนี้ได้เป็นเจ็ดที่นั่งไปนะคะ ด้านหลังถ้าลูกค้าไม่ใช้งานนะ สามารถพับลงไปแบบนี้ได้เลย นี่ อ่า พับลงไปแบบนี้ได้เลย แล้วมันก็จะมีที่สำหรับบางคนเอาไว้วางโทรศัพท์ใส่แก้วนงแก้วน้ำได้เลยนะ เป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งที่น่าจะใช้งานมากๆ หลังคาด้านหลังนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ ไม่มีรอยยันเจิม ไม่สกปรก ไม่มีคราบฝังลึกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ แถวกลางกันบ้างอ่ะ อีกนิดนึง คันนี้มีกล้องถอยนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานด้วย กล้องถอยนะคะ <coughs> ต้องบอกว่าชัดเจนนะคะ เสียงไม่ค่อยมี <coughs> อ่ะ นิดนึงนะคะ มาถึงในส่วนของห้องผู้โดยสารแถวกลางบ้าง เดี๋ยวหนูเล็กขออนุญาตขึ้นรถแล้วกันจะได้เห็นกันว่าอ่ะ ตัวขนาดหนูเล็กเนี่ย ขึ้นไปนั่งแล้วเป็นแบบไหนนะคะ หนูเล็กสูงหนึ่งร้อยหกสิบองศานะ สูงสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ นี่ หัว headroom ลึก เขาเรียกอะไรสูงมากนะคะ สูงโปร่งมากๆ แล้วก็มีแอร์แยกมาให้ตรงนี้สามตำแหน่งพร้อมกับปรับระดับแอร์ได้ด้วย หรือตรงกลางมีหัวหมอนมาให้สามตำแหน่งค่ะ นี่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็ได้แล้วสามที่นั่ง ข้างหลังอีกสองนะคะ เป็นห้าที่นั่ง ข้างหลังตรงนี้อีกสองก็เป็นเจ็ดที่นั่งพอดีเลย รายละเอียดหัวน็อตฝั่งนี้ค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขสภาพรถสวยเดิมมากๆเลยนะ นี่จุด คิว ซี ของหัวน็อตบางตำแหน่งยังอยู่ชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยถลอกด้วยนะ พลาสตรงพลาสติกเขานะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย คันนี้ภายในคุมโทนสีดำสภาพสวยเดิมค่ะ บอกเลยได้คันนี้ไป คุ้มจริงๆนะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่จริงใจเครื่อง พันห้าร้อย เท่านั้น ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลย อ่ะ มาถึงฝั่งนี้นะคะ แผงประตูฝั่งนี้เนี่ยภายในก็จะเป็นสีดำแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้าอยู่ฝั่งเดียวค่ะนะคะ แล้วอันนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วย สามารถปรับระดับกระจกตรงนี้ได้ มือเปิดจะเป็นสีเงินนะคะ หรือจะเป็นรายละเอียดของหัวน็อตฝั่งนี้นะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนไขสภาพสวยเดิมเนียนมามากๆเลยนะคะ มาถึงในเรื่องของฟังก์ชันฟังก์ชันการใช้รถ คันนี้ได้เป็นกุญแจ smart keyless แบบนี้ไปนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มทำงานเต็มระบบเลย โอ้โห แอร์เย็นมาก ปรับตรงไหนนะคะ ขอปรับแอร์นิดนึงนะ เย็นฉ่ำจริงๆ แอร์เย็นเพลงดังฟังเพราะแน่นอนนะคะ พวงมาลัยได้multifunction ไม่มีรอยถลอกสภาพสวยเดิมมากๆ พร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้ามาแล้วนะคะ คันนี้เลขไมล์ของน้องนะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสาม กิโล ไมล์เดิมแท้โรงงานรับประกันคุณภาพจากทางเพชรยนต์ให้พวกพี่ๆเลย มันในส่วนของตัวระบบเครื่องเสียงได้เป็นจอดิจิตอลนะคะ มีกล้องถอยเดี๋ยวลองใส่กล้องถอยให้ดูนะ เดี๋ยวหนูเล็กเดินเกียร์ อ่ะนี่กล้องถอยนะคะ ความละเอียดความคมชัดถือว่าใช้ได้เลยโอเคเลยในระดับรถประมาณนี้segment นี้นะคะ มีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอส เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ รับสายวางสายได้นะคะ คันนี้ได้ Air Auto มาด้วย พร้อมกับตัวเกียร์ออโต้ มีปุ่ม power outlet ให้ หนึ่ง ช่องตรงนี้ด้วย ที่สำหรับใส่แก้วน้ำมีให้ สอง ช่องค่ะ ที่เบรกจะได้เป็นแบบก้านยกขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ หลังคาสะอาดสะอ้านค่ะ เปิดไฟได้นะคะ ตัวม่านบังแดดมีกระจกให้ทั้งสองตำแหน่งแบบนี้เลยนะ แล้วหลังคาสะอาดสะอ้านจริงๆค่ะ ไม่มีรอยยันเจิมแต่อย่างใดสภาพสวยสดงดงาม คันนี้ซื้อได้แน่นอน หนูเล็ก confirm ดูรถให้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในเรื่องของห้องเครื่องกันต่อนะ อันนี้สตาร์ทเครื่องไว้ไม่ได้ดับเครื่องนะคะ จะได้ให้ลูกค้าได้ยินเสียงของตัวเครื่องไปพร้อมๆกันเลยสำหรับตัวเครื่องเนี่ยเป็นตัวเครื่องขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่อง Honda i-VTEC i-VTEC สี่ สูบเรียงแถวเครื่องเดียวกันกับ Honda Jazz เลยลูกค้าขา วิ่งได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้ารองรับน้ำมันได้ที่ อี แปดห้า นะคะ สภาพโครงสร้างรถนะ จุด คิว ซี บางตำแหน่งชัดเจนค่ะนะ ไม่มีรอยถอดเปลี่ยนเลย นี่ คิว ซี ชัดมากๆค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนรอยไขขาโคมไฟไม่มีรอยแตกหัก คานหน้าจุด เม็ดอาร์คกลมๆลึกๆแบบนี้เลย สภาพรถคันนี้นะคะ ขาโคมไฟไม่มีรอยแตกหักเลย หัวน็อตเหลี่ยมสันคมชัดค่ะ หรือจะเป็นในเรื่องของฝากระโปรงนะคะ ฝาเดิมสติกเกอร์อยู่ตำแหน่งเดิมแบบนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนฉลับมาตรงนี้ยังใหม่ใช้งานได้ยาวค่ะ ตัวมอกยืนยันค่ะ ในเรื่องของตัวฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานแน่นอน เม็ดอาร์กลมๆลึกๆแบบนี้พี่ๆค่ะ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากได้รถครอบครัว เจ็ดที่นั่ง เครื่อง พันห้าร้อย ประหยัดน้ำมันไว้ใช้งาน หนูเล็กแนะนำคันนี้ซื้อได้แน่นอนค่ะ ตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบแค่หนูเล็กคนเดียว ผ่านการตรวจสอบจากทีมช่างด้านนอกกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถนำรถขึ้นแพลตฟอร์มในการจัดไฟแนนซ์ได้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองค่ะพี่ๆขา ใครสนใจอยากผ่อนรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งแบบนี้ในราคาเพียง เจ็ดพัน ติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กนะคะ เบอร์นี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอสายหนูเล็กด้วยนะ เพราะบอกเลยหนูเล็กผ่านการจัดไฟแนนซ์มาแล้วมากกว่า ห้าร้อย เคสด้วยกันนะคะ ดันจบทุกเคสแน่นอน สนใจอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของติดต่อเข้ามาได้เลย หนูเล็กดูแลให้ตั้งแต่ต้นยันส่งมอบรถเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่อยู่ในคลิปนี้ หากชอบอ่ะหากชอบชื่นชอบรถคันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และขอสายหนูเล็กด้วยนะคะ ยังไงวันนี้หนูเล็กขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ